สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ ช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาแมลงนะครับ หนอนเพลี้ยไฟในนาข้าว ช่วงหน้าฝนแล้วก็หน้าร้อนนะครับ หรือว่าหน้าร้อนไปฝน ทำไมแมลงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าชนิดแรก ก็คือในหน้านี้ที่พวกท่านจะเจอนะครับ หรือท่านไหนที่จะเริ่มปลูกในฤดูถัดไปนะครับ หรือฤดูร้อน ไปสู่ฤดูฝนนะครับ สิ่งแรกที่ท่านจะเจอก็คือเพลี้ยไฟ นะครับ ลักษณะตัวเพลี้ยไฟจะเป็นตัวดำๆเล็กๆนะครับ เกาะม้วนใบข้าวอยู่บนยอดข้าวนะครับ สังเกตได้จากปลายใบข้าวจะม้วนนะครับ แล้วลองค่อยๆขี้ดูเราจะเห็นตัวดำๆเล็กๆ อยู่ปลายใบข้าว แล้วข้าวจะมีอาการใบขาวงอกแล้วม้วนแหลมนะครับ เหมือน โดนยาฆ่าหญ้านะครับ ใบมันจะออกลายๆขาวลายๆจุดนะครับ เหมือนโดนยาฆ่าหญ้าแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้อ่านจากยาฆ่าหญ้ามันอ่านจากเพลี้ยไฟ นี่แหละครับคือเรียกว่าเพลี้ยไฟตัวเล็กแต่แสบนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่มันจะทำลายได้ก็คือมันทำลายโดยการทำให้ข้าวเนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ทำให้ข้าวไม่สามารถกินปุ๋ยได้ และก็กินฮอร์โมนได้ ถ้าเราไม่ทำการกำจัดนะครับ ยาที่กำจัดดีและกำจัดอยู่นะครับ ก็มีไทอะมิทอกแซม อัตราที่ใช้ก็คือ 100 กรัมต่อ 5 ไร่นะครับ ก็คือ 10 ไร่เราจะใช้อยู่ประมาณ 200 กรัม เอาชัวร์เอาจบนะครับ มักจะฉีดตั้งแต่คุมเลนนะครับ ยันถึงคุมหญ้าช่วง7 วันถึง 10 วันนะครับ สังเกตดีๆ หลังจากนั้นปล่อยระยะไปมากปุ๊บนะครับ ขั้นต่อไปที่เราจะเจอก็คือผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อช่วงหน้าร้อนไปฤดูฝนจะดุมากนะครับ เป็นพวกหนอนกอหนอนม้วนใบจะค่อนข้างดุ นะครับ วิธีการลดความเสียหายของหนอนกอแล้วก็หนอนม้วนใบนะครับ ว่าเราลดความเสียหายจาก แมลงเหล่านี้ได้ยังไงนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าการใส่ปุ๋ย การใส่น้ำการใส่ฮอร์โมน การใส่ยามีผลทั้งหมดนะครับ เช่น ถ้าท่านใส่ไนโตรเจนมากจนเกินไปนะครับ ไม่ได้ส่งผลดีต่อการที่ข้าว จะเจริญเติบโตนะครับ คือเราใส่ไนโตรเจนไปเนี่ยข้าวเจริญเติบโตดีนะครับ สมบูรณ์แบบดีทุกอย่าง แต่ สิ่งที่เราจะเจอขั้นต่อไปหลังจากเราใส่ไนโตรเจนมากก็คือแมลงมันชอบนะครับ ก็ให้ทุกท่านมองอย่างนี้ว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยถ้าใส่อย่างพอดีใส่ถูกตัวใส่พอดีแล้วใส่มา ค่อยๆหยอดค่อยๆใส่ มันจะทำให้ข้าวเนี่ยเจริญเติบโตแล้วมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะครับคือทั้งต้นแข็งแรงโตปกติต้นแข็งแรงนะครับขนาดกอทุกอย่างโอเคนะครับ สังเกตไหมครับว่าถ้าเราใส่ ไนโตรเจนมากเนี่ยหรือว่าปุ๋ยยูเรียเยอะเนี่ย ผลเสียของมันก็คือหนอนแมลงมันชอบนะครับ ไม่ใช่ว่าข้าวงามอย่างเดียวงามแล้วเป็นเชื้อรางามแล้วเป็นโรคเนี่ยพวกท่านเอาเหรอครับแบบนั้น หรือพวกท่านจะใส่ตัวกลางเข้าไปหน่อยหนึ่งนะครับตัวท้ายเยอะผมเคยบอกแล้วว่าตัวกลางเนี่ยใส่มากข้าวแจ้แคะแกนตัวท้ายใส่มาก ข้าวแค่เหลือง นะครับเหลืองนี่คือเหลืองตองนะครับไม่ได้เหลืองแบบว่าเหลืองเหลืองจนมันเป็นโรคขันไม่ใช่นะครับ คือถ้าใส่ตัวท้ายมากมันจะไปขาดตัวหน้านะครับ ถ้าใส่ตัวกลางมากนะครับมันจะไปขาดกำมะถันหรือ ขาดตัวหน้าเหมือนกันนะครับก็คือตัวกลางกับตัวท้ายเนี่ยมันจะต้อง balance กันนะครับผมถึงได้บอกว่าทำไมผมถึงแนะนำว่าให้ใส่ไนโตรเจนนะครับ1ลูก กับสูตร15 5 20หรือ15 78 3หรือ2ลูกผสมกับยูเรียนะครับเพราะว่ามันจะ balance กันไงครับ แต่ถ้าเราถามมาว่าเราสามารถใส่4600กับ1688เนี่ยได้ไหม1ต่อ3 1ต่อ2ผมบอกเลยว่ามันได้นะครับแต่ มันก็ยังมีค่าไนโตรเจนสูงอยู่ดีนะครับโดยที่ตัวกลางกับตัวท้ายเนี่ยมันไม่ได้ balance กันเลยนะครับหรือว่าไปช่วยดึงไนโตรเจนให้เบาลงเลย กลับกลายใส่ไปมันก็กลายเป็นโรคกลายเป็นเชื้อราได้อยู่ดีนะครับเขาถึงได้บอกว่าถ้าท่านใส่ตัวกลางกับตัวท้ายน้อยผลผลิตมันก็ลดลงตามไปด้วยนะครับถึงจะได้ลำต้นที่สูงนะครับใบที่ใหญ่ทุกอย่างโอเคหมดนะครับแต่ทำไมผลผลิตเราถึงไม่ได้ตามเป้า ก็เพราะว่าการเลือกใช้ปุ๋ยที่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะผมเคยทำคลิปมาหลายคลิปมากแล้วว่าการใส่ปุ๋ย ไนโตรเจนนะมีความจำเป็นนะครับเพราะว่าไนโตรเจน เป็นตัวชักนำตัวกลางกับตัวท้าย แต่ถ้าตัวกลางกับตัวท้ายในนาพวกท่านเนี่ยมันน้อย ไนโตรเจนจะไปชักนำอะไรครับ มันก็พุ่งอย่างเดียวสูงอย่างเดียวอ่อนแออย่างเดียวนะครับ แล้วการใส่ไนโตรเจนมากเนี่ย ทำให้การฉีดยาแมลงการฉีดยาหนอนกอเพี้ยเนี่ยจะเอาไม่อยู่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ทำงานร่วมกัน ก็คือท่านใส่ไนโตรเจนเยอะ ท่านฉีดยาแมลงก็จริงแต่ยาแมลงแทบจะไม่มีค่าอะไรเลยถ้าท่านไม่ควบคุมปุ๋ย ไนโตรเจนหรือปุ๋ย ในกลุ่มตัวหน้าเนี่ย ให้มัน balance นะครับ คือ มองกันอย่างนี้แล้วกันนะครับเหมือน เรา จะเอาอะไรจากข้าวเราจะเอาต้นในช่วงแรกๆใช่ไหมครับ ถูกเราจะเอาต้นเราก็ต้องใส่ในไนโตรเจนถูกไหมครับแต่ทำไมผมถึงบอกว่าให้ใส่สูตรพวกนี้ไปด้วยเพราะว่า ไนโตรเจนเนี่ยมันยืดมันยาวมันแตกกอมันยืดมันหนามันเขียวมันอวบนะครับอวบอิ่มน้ำเนี่ยแล้วอะไรชอบครับแมลงเห็นไหมครับแมลงชอบผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือแมลงกิน ข้าวงามแมลงกิน ผลผลิตเสียหาย กับใส่สูตรเข้าไปข้าวไม่เขียวข้าวไม่พุ่งข้าวไม่โต แต่มันจะค่อยๆโตนะครับเราไม่ได้ต้องการให้มันโตแบบปึบปับเราต้องการให้มันค่อยๆโต ค่อยๆไปตามวันตามเวลาตามอายุมัน นะครับไม่ใช่ว่าเร่งตะพืช เร่งเพื่ออะไรครับในเมื่อข้าวมันอายุต้อง60วัน70วัน หรือ40วันข้าวอายุสั้นก็40วันข้าวอายุยาวก็60วันกว่ามันจะเริ่มท้องกลมกว่ามันจะเริ่มมี รวงอ่อน แล้วไอ้ช่วงที่เราทำมา10ถึง50วันนี้เร่งเอาอะไรกันครับ ถามหน่อยเร่งเอาอะไรเอาต้นให้สูงสูง สูงไปแล้วปุ๊บหนอนก็แดกเพี้ยก็ลง ไม่พอออกรวงมาทำท่าจะได้ดีจะสวยล้ม เห็นไหมครับล้มอุปสรรคทั้งนั้นที่พวกท่านเลือกทำกันมาเนี่ยอุปสรรคทั้งนั้น แต่เราให้ข้อคิดดีๆพวกท่านมองว่าอะไร ปุ๋ยสูตรที่ผมแนะนำมันแจ้แคะแกนมันไม่โต ข้าวนะมันจะไปโตตอนท้องครับมันจะไปโตตอนออกกัดหางปลาทูหรือว่ามันจะไปโตตอนชูรวงมันไม่ใช่มาโตตอนแรกๆนะครับ นี่ถ้าศึกษาข้าวมะลิมาจริงๆอ่ะหรือว่าทำข้าวมะลิมาจริงๆทำจนชำนาญหรือเก่งเนี่ยท่านจะรู้เลยนะครับว่ามะลิเนี่ย มันจะหลอกนะครับ แจ้แกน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 มันหลอกนะครับหลอกหลอกหลอก สังเกตไหมครับตอนมันกำลังจะท้องหรือมันกำลังจะออกรวงเนี่ยโอ้โหสูงมีเท่าไหร่ก็ล้ม นะครับขนาดไม่ใส่ปุ๋ยก็ล้มเห็นไหมครับ มันจะโตต่อเมื่อมันท้องนะครับข้าวนะ มันไม่ได้ว่าจะโตตอนแรกนะตอนแรกเนี่ยเราใส่เพื่อกระตุ้นอะไรเพื่อกระตุ้นข้าวให้ข้าวเนี่ย มันหนีหญ้ามันหนีน้ำ นะครับเข้าใจความหมายไหมคือเราใส่ปุ๋ยไนโตรเจนตัวหน้าตัวกลางตัวท้ายนิดหน่อยเนี่ยเพื่อให้ข้าวเนี่ยมันกระเตื้องหนีน้ำนะครับกระเตื้องหนีหญ้าหรือว่าเอาใบของข้าวเนี่ยคุมดินนะครับ คุมดินเสร็จปุ๊บเราใส่ตัวกลางกับตัวท้ายเพื่ออะไรเพื่อให้ข้าวมันมีภูมิคุ้มกันแข็งแรงเพื่อจะได้ไม่ให้มีแมลงมาเจาะเราจะได้ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงบ่อยๆหรือว่าใช้ยาฆ่าแมลงเยอะ นะครับบางที ไอ้สูตรที่ผมแนะนำมาเนี่ยคือว่าผมฉีดบ่อยนะครับแต่ผมใช้ยาถูกนะผมบอกก่อนยาแพงผมจะใช้อยู่แค่ 3-4 ช่วงนอกนั้นผมใช้ยาถูกนะ แล้วข้าวผมก็จากที่สังเกตมันจะไม่มีอะไรกวนนะครับนอกจากท่านไม่ได้ฉีด ก็คือท่านไหนที่ เอางี้ไม่เชื่อแล้วกันก็คือทำตามสูตรที่พวกท่านทำกันมาแล้วกันว่าเราใส่ปุ๋ยแล้วเราก็ทิ้งเราใส่น้ำแล้วเราก็ทิ้ง ทิ้งไปเรื่อยๆ แล้วข้าวก็เป็นนู่นเป็นนี่แล้วค่อยแก้อันนี้คือหลักพื้นฐานที่ทำกันนะครับมันก็ทำให้ผลผลิตมันไม่ได้ไร่ละตันหรือไร่ละถึงเป้าถึงเกณฑ์นะครับ เพราะว่าแมลงเนี่ยมันทำลายผลผลิตเราตั้งแต่ต้นมาเหมือนที่ผมบอกว่า เราสามารถรู้ผลผลิตเราได้ตั้งแต่ช่วงแรกมันมีหญ้าเยอะไหมนะครับ แล้วหลังจากหญ้าไม่มีแล้วเนี่ยเรามาดูว่าเราโดนเพี้ยโดนหนอนกอมากแค่ไหนในตลอดช่วงอายุข้าวมาเนี่ยนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากให้พิจารณาเราจะได้รู้ว่าเราควรจะลงทุนต่อหรือเราควรจะ ชะลอการลงทุนเพิ่มเพราะว่าผลผลิตมันได้แค่นี้ มันมีปัญหาจริงๆนะครับอันนี้คือเรื่องที่เราควรจะเรียนรู้มากกว่านะครับ ควรจะเรียนรู้มากกว่าเรื่องที่พวกท่านอยากจะรู้ด้วยบางท่านถามว่า เราทำคลิปมาเนี่ยหรือว่าผมทำคลิปเนี่ยให้พวกท่านฟังเนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าทุกท่านที่ฟังคลิปเนี่ยอยากจะรู้แค่ปุ๋ยกับยาถูกไหมครับ บางคนถามบอกว่าจะพูดพร่ำเพรื่อหรือว่าพูดอะไรที่มันนอกเรื่องผมบอก ถ้าผมพูดถึงเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเนี่ยมันก็จะจบอยู่แค่นั้นแหละครับคลิปมันก็ไม่ได้เดินไปไหนในเมื่อเราต้องเจาะลึกเข้าไปนะครับ ข้าวเนี่ยผมบอกแล้วว่าบางท่านเนี่ย ใส่ปุ๋ยมากใส่ไนโตรเจนมากปั๊บเนี่ย แมลงเชื้อราโรคต่างๆหรือว่าเพลี้ยต่างๆเนี่ยมันฉีดยาเท่าไหร่มันก็ฉีดเอาไม่อยู่หรอกครับ เพราะว่าเรายังควบคุมปุ๋ยกันไม่ได้เลย เราจะฉีดแต่ยาฉีดแต่ยามันเอาไม่อยู่หรอกครับถ้าท่าน เลือกการควบคุมปุ๋ยไม่ถูก หรือปุ๋ยเกินไปนะครับพูดง่ายๆว่าปุ๋ยเกินนาทำให้ปุ๋ยเราเนี้ยตกค้างไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆแล้วการทำเทือก การไถนาการปั่นนาการทำเทือก ผมบอกเลยหัวใจสำคัญคือการหมัก ถ้าท่านหมักไม่ได้7วันนะครับหมักไม่ได้7วันหมักไม่ได้10วัน ยังไงผลผลิตมันก็ไม่ได้ดียังไงข้าวมันก็ไม่ปูดไม่โชว์รวง ลองสังเกตได้ลองทำ2วันเสร็จ3วันเสร็จยังไงข้าวก็ไม่ปูดข้าวก็ไม่โชว์รวง ข้าวจะดูเม็ดรีบๆเม็ดฝอยๆยิ่งธนาปั่นยิ่งไม่เป็นพวงนะครับ ท่านอย่าไปดูไอ้ที่เขาโชว์ ว่าข้าวดีข้าวเป็นพวงนะครับไอ้นั่นน่ะเขาโชว์ นะครับ ก็คือเอาข้าวที่ดีมาโชว์นะครับ ลองทำตั้งแต่ต้นให้ดูสิครับว่าใช้ยังไงทำยังไงจะได้รู้นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหมาสรุปผลเลยว่าข้าวสวยแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้เรารู้เหรอครับว่าเขาใส่อะไรเขายัดอะไรเข้าไปมั่งเราไม่รู้ บางท่านเนี่ยใส่ปุ๋ยมากกว่า 3-4 รอบด้วยซ้ำเพราะว่ามัวแต่หยอดใส่พรมๆใส่พรมๆกัน นะครับอันเนี้ยผมก็ ไม่ได้ว่านะครับอันนี้การใส่พรมก็เป็นวิธีที่ถูกนะครับเป็นวิธีที่ดีคือให้ข้าวกินน้อยๆแต่กินบ่อยครั้งอันนี้เป็นทฤษฎีที่ดีมากนะครับ แต่เราต้องรู้ด้วยว่าข้าวเราเนี่ย ขาดปุ๋ยอะไร ขาดปุ๋ยตัวไหนนะครับการที่จะให้พรมให้บ่อยเนี่ยท่านต้องเข้าใจข้าวด้วย แต่มันยังไม่เก่งกันขนาดที่จะดูขนาดนั้นนะครับแม้แต่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้ที่จะดูได้ขนาดนั้นว่าข้าวขาดไนโตรเจนหรือเปล่า บางทีเราใส่ไนโตรเจนมันยังไม่เขียวเลยครับ ที่ไหนได้มันดันไปขาดกำมะถัน นะครับเห็นไหม ดันไปขาดซิงค์สังกะสีนู่นไปโดดข้ามไปนู่นเลยนะครับ บางทีมันอาจจะเหลืองจากเพี้ยกระโดด หลังขาวนะครับกระโดดจักจั่นเห็นไหมครับบางทีมันอาจจะเหลืองจาก เชื้อรากาบใบเหลืองกาบใบแห้งเห็นไหมครับมันมีแต่ปัญหาเห็นไหมครับบางทีเราไม่รู้เลยนะครับ เสร็จปุ๊บเรารักษาพวกนี้เสร็จบางทีเขียวปิดเลยปุ๋ยก็ยังไม่ได้ใส่เขียวจัดเลยเขียวจัดแล้วตกใจเลยครับนึกว่า โหต้องใส่ปุ๋ยไหมหรือไงที่ไหนได้ลองไปดูดีๆครับเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลลง ข้าวถึงได้เขียวจัดเพราะว่าเพี้ยมันดูดสารอาหารข้าวมันก็จะรีบดูดน้ำขึ้นดูดน้ำเลี้ยงต้นทำให้ใบมันเขียวจัดสงเคราะห์ดีจัดเพื่อมันจะรีบไงครับเพราะว่ามันมีศัตรูกินของมันอยู่มันก็สร้างภูมิของมันนะครับ บางทีก็ไปโดนหนอนกอเขียวปิดเลยเขียวได้3วันสักพักเริ่มเหลืองเริ่มเป็นหนอนเริ่มเป็นเชื้อราเริ่มเป็นอะไรเพราะว่า นั่นแหละครับไอ้ช่วงจังหวะที่มันเขียวมากระวังให้ดีนะครับมันจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้น ไม่เชื้อราเอ่ยก็เพี้ย ไม่เพี้ยเอ่ยก็หนอนลองสังเกตดู แล้วสังเกตไหมครับว่าใบข้าวท่านไหนที่สะอาดเนี่ย ใบข้าวไม่เป็นโรคเชื้อราใบข้าวไม่เป็นหนอนไม่เป็นแมลงเลยเนี่ยเมื่อเอาสูตรเนี้ยไปใช้มันจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ บางทีการใส่ปุ๋ยมาก มันก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อผลผลิต บางทีเราใส่ปุ๋ย ถูกสูตรถูกจุด ยาแมลงแทบจะไม่ต้องฉีดเลยก็มี นะครับแต่ถ้าเราใส่เพื่อจะเร่งแต่ผลผลิตเนี่ย แล้วยาแมลงไม่ฉีดอันเนี้ยเสียแน่นอนนะครับหรือว่าบางทีเราใส่ปุ๋ยมากเกินไปหรือใส่ไนโตรเจนหรือว่าใส่ 4600 กับ 1688 มากจนเกินไปเนี่ยผลที่เราจะได้นะครับบางทีแมลงเนี่ยมันชอบนะครับเพราะว่าตัวไนโตรเจนมันยังเยอะอยู่ ก็เดี๋ยววันหลังผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับไอ้ 4600 กับ 1688 เนี่ยเราใช้กันยังไงหรือ 16 16 8 ไอตัวที่ตัวท้ายแค่8หรือว่าตัวกลางแค่8เนี่ยเราควรจะไปใช้ตอนไหนแล้วใช้ยังไงนะครับแล้วปุ๋ยที่ทั้งปุ๋ยทั้งคลิปที่แนะนำทั้งหมดในคลิปเนี่ยผมไม่จำกัดดิน นะครับ จะดินทรายดินเหนียวดินอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเอาสูตรเหล่านี้ไปใช้ได้หมดนะครับมันไม่การันตีหรือมันไม่แบบว่าพูดว่าเฮ้ยไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้ไม่นะไม่มีครับ ดินคุณจะเป็นดินทรายดินเหนียวดินอะไรถ้าคุณขยันนะครับถ้าคุณขยัน คุณ กล้าที่จะทำกล้าที่จะใส่มูลสัตว์ใส่อะไรก็ใส่ได้แต่ใส่แบบน้อยๆอย่าไปใส่แบบเกินไปบางทีเกินไปก็เชื้อรากินนะครับผมก็บอกไว้นะครับวันนี้ก็ พูดคุยนะครับเกี่ยวกับ การใส่ปุ๋ยนะครับ การฉีดยาแมลงว่าทำไมเราถึงฉีดยาแมลงไม่อยู่การเราเอาแมลงไม่อยู่ เอาเชื้อราไม่อยู่ผมจะบอกเลยจุดสำคัญคือปุ๋ยนะครับเลโชมันเยอะเกินไปโดยเฉพาะตัวหน้า เพราะผมเคยบอกเสมอว่าตัวหน้ากับตัวกลางนะครับตัวกลางจะตกค้างอยู่ในดินนานที่สุดและเยอะที่สุด ตัวท้ายจะตกค้างในดินเยอะก็จริงแต่มันไปกับเมล็ด นะครับถ้าพูดถึงมันเนี่ยมันจะไปกับหัวเลยนะครับอันนี้ก็จะไปกับเมล็ด นะครับมันไม่ใช่อยู่ในดินเราตลอดนะครับมันไปกับเมล็ด แต่ไอตัว ที่เป็นไนโตรเจนเนี่ย มันไปได้ไวก็จริงแต่มันมาไวนะครับผมจะบอกไว้ก่อนฟางนี่ก็เป็นไนโตรเจน นะครับ ฝนนี่ก็เป็นไนโตรเจนน้ำนี่ก็เป็นไนโตรเจน น้ำลำคลองลำธารที่มันมาเรื่อยเนี่ยมาให้พวกท่านดูดเนี่ยคิดว่ามันไม่นำพาไนโตรเจนมาเหรอครับ มันนำพามานะครับไอสารที่ผมพูดต่างๆเนี่ยมันนำทุกสารมาหมดแล้วครับ ทำให้ข้าวเนี่ยมันถึงได้งามนะครับโดยเฉพาะหัวน้ำนะครับหรือช่วงที่เราวิทน้ำใส่ตรงนั้นมันจะงามเป็นพิเศษนะครับกว่าตรงอื่นลองสังเกตดูนะครับวันนี้ก็ ขอจบคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจแล้วก็ จะได้สรุปได้ง่ายๆว่าทำไมเราฉีดยาแมลงไม่อยู่ นะครับผมก็บอกเลยว่าสาเหตุหลักคือเรื่องปุ๋ยนะครับเป็นสาเหตุสำคัญสาเหตุหลักสาเหตุแรกนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณครับ